แต่เวลาทำไปใส่บล็อกเงี้ยนี่ไงโล่งอ่ะโล่งก็โดนเดครับสวัสดีทุกท่านนะครับกลับมากับช่อง So-Saint Channel กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเองนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา แนะนำตัวละครที่หลายคนมองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือ คุโรโกะร่างหนึ่งนั่นเองนะครับ คือต้องบอกว่ามันเป็นตัวแจกฟรีตั้งแต่เกมเปิดนู่นเลยนะครับ เป็นตัวละครแรกที่ผมปั้นด้วยนะของเกมนี้ก็ เรื่องพรสวรรค์เนี่ย ถ้าใครแบบว่าอยากอัพตามเนี่ย คือผมจะบอกว่าไม่ต้องดูไอ้ตรงนี้หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นตัวฟรีแล้วฟรีตัวแบบเนี้ยครับ ที่มันใช้บัตรกระดาษอ่ะ คือผมแนะนำว่ารอแบบพอร้อยแล้วค่อยหยิบไปเล่นก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เหมือนกับว่ามันเขาเรียกว่าอะไรไงอ่ะตัวพวกนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ไปหยิบไปเล่นด้วยครับ ไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าคุโรโกะเนี่ย ตัวมันปลุกพลังเนี่ย และตัวมันเก่งมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตีมือเนี่ยปลุก3อะตีมือโหดมากครับปลุก3ตีมือ นะครับ ส่วนปลุก4ก็จะเป็นแบบเนี่ยวิ่งมาประกบอะไรเงี้ยพวกเนี้ยไม่ค่อยมีประโยชน์ครับส่วนใหญ่ผมว่าที่ผมจะสนใจนะคือจะ1 3แล้วก็6ครับคือปลุก6เนี่ยมันจะมีท่ายิงพิเศษ ท่าเนี้ย ซึ่งมันสามารถยิง3แต้มได้นะครับ ก็เอาไว้สามารถเล่นรูน3ได้อะไรได้ นะซึ่งสำหรับผมคุโรโกะมันเป็นตัวค่า SG เลยนะครับ มันเป็นตัวค่า SG เลยนะครับ เพราะว่าการจะจ่ายบอลให้ SG นั้นคุโรโกะกด wind walk ปุ๊บตัดบอลฟับ หรือ SG แบบซากุระอีอย่างเงี้ยกดจะยิงปั๊บกด wind walk ตีมือปั๊บ ผมต้องบอกว่าคุโรโกะแม่งตีมือออกบ่อยกว่าอาคาชิอีกครับ แล้วผมเล่น rune พลังงานเนี่ย ulti ขึ้นไม่ไว แบบออกแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวตีแป๊บเดียวตีเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดู rune นะครับ rune ที่ผมจัดไว้ก็จะมี2สายนะครับ ก็คือสายแรกเป็น rune พลังงานนะครับ ก็จะอีกอันหนึ่ง rune พลังงานเนี่ยผมจะใส่แบบนี้ เป็น steel พลังงานนะครับ steel พลังงาน อันนี้ก็พลังงานสะสม นะครับ อันนี้เป็น steel พลังงานสะสม และอันนี้ก็จะเป็นชุดกลางบล็อกนะครับ จะใส่เป็น steel ก็ได้ แต่ผมติดบล็อกไว้นะครับ ก็เผื่อไว้ตบนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ หรือว่าจะใส่เป็นแบบอันนี้ก็ได้นะครับ เป็น นี่ครับชุดกลาง steel อย่างนี้ก็ได้นะครับ ชุดกลาง steel ใส่แบบนี้ก็ได้ ใส่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ก็ได้ ส่วน rune ใหญ่ก็จะอันนี้นะครับ rune อาคาชิแน่นอนครับ ต้องใส่เพื่อเอาพลังงาน อีกอันนึงก็คือใส่ rune ของตัวมันเองครับ เมื่อเราเป็นพลังงานสะสมนะครับ 20%แล้วก็บวก1พลังงานนะฮะเอ้ยบวก1 ulti นะครับ บวก1 ulti สะสม ก็คือแบบว่าเราไม่ได้ assist ไม่ได้อะไรเงี้ยแบบบางทีเราไม่ได้เราเก็บบอลเนี่ยคุโรโกะมันเก็บบอลเก่งมากครับ ก็แค่ก็เลยได้พลังงานเยอะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ย อย่างอันนี้ ก็คือเวลาเรากดวิ่งครับ อัตราตัดบอลเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ ของผมอยู่ขั้น4ก็คือ 4% นะสูงสุดน่าจะ 5% นะ ผมยังอัพไม่พอนะครับขาดอีกขั้นหนึ่งขาดขั้นหนึ่งครับ ส่วนอีก rune หนึ่งผมจัดไว้ก็คือ rune 3แต้ม นะครับ ก็คือ rune ใหญ่จะเป็นอาคาชินะครับ อีกอันหนึ่งจะเป็นรับบอล ไกลขึ้นนะครับบวก3แล้วก็ยิง3แต้มแม่น 3%นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัดบอล ส่วน rune เขียวจะเป็น steal พลังงานสะสมนะครับ ส่วน rune ฟ้าจะเป็นคุมเกม3แต้ม rune ส้มก็3แต้มเลยนะครับ ที่จะใส่เป็น2แต้ม3แต้มก็ได้นะไอ้ rune เนี้ยจะใส่เป็นไอ้ rune เนี้ย rune ไหนว่า rune นี้นี่จะเป็น2 3นี่ ยิงได้ทั้ง2ยิงได้ทั้ง3นะแต่การรบกวนจะไม่มี เพราะว่าคุโรโกะเนี่ยมันไปยิงแสงมันไม่ลงครับ ต้องยิงโล่งนะยิงแสงมันไม่ลงครับ เคยลองแล้ว6ลูกก็ไม่ลงครับ ตัวมันไม่แม่นนะก็แนะนำไป ยิงโล่งๆดีกว่าโอเคครับ เดี๋ยวเราต่อไปก็ไปดู gameplay กันเลยดีกว่าครับ ก็ ฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็นะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ไปแล้วครับ bye มาเรา ทีมเรา comp นี่ ผมหยิบมาเป็นตัวเก็บบอล เพราะว่า comp เรานี่ถือว่าโหดนะครับ ผมหยิบมากัน มันชื่อนะโมริยามะ มูราโซนเจอกับมูราแล้วก็ คิเซเพอร์เฟกต์กัปปี้เจอ RO โซนนะครับ นะ ก็ผมจะต้องปิดให้ได้ เล่น rune นี้ผมอาจจะตบไม่ได้นะครับ อาจจะตบไม่ได้นะเพราะคุโรโกะตัวมันเล็ก ไม่มั่นใจว่าจะตบได้ไหมนะครับ ก็ต้องไปดูกันอีกที นะเราเล่นแค่แบบเป็น support แบบจ่ายบอลจ่ายบอลอะไรไปอย่างงี้
湧かないと思います。
จ่ายบอลไปเฉยๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ กันคือไอเราจะต้องการ SG ครับเราจะไม่ต้องการข้างในนะ เพราะว่าอาจจะต้องมีแซมแซมบ้าง ดัก stun ดักช่วยเพื่อนอะไรอย่างงี้ ทีหักขาไปหนึ่งทีอะก็เล่นหักขาได้นะเฟือหักขาแล้วล้มนะครับ อันนี้ผมใส่ rune 3แต้ม ก็ถ้าล้มก็ได้3แต้มแหมเก็บบอลเมื่อกี้เก็บบอล คือคุโรโกะเนี่ยมันมีพรสวรรค์เอ้ยมันมี ulti ไม่ก็ ปลุกพลังนะครับ ผมไม่แน่ใจอันไหนผมลืมละมันจะมีทำให้เก็บบอลไกลขึ้นนะครับสะสม5ครั้ง
あの子のために戦う。
นะ คือยิ่งเก็บยิ่งไกลนะครับยิ่งเก็บจะยิ่งไกลมาก คือคุโรโกะตัวมันไม่มีอะไรมากครับก็จะเล่นเล่นเป็น support ส่งปึ๊บเนี่ยเราก็ยืนดูคนอื่นเล่น ตัวเป็นตัว support เราก็เล่นอย่างเงี้ยยืนดูคนอื่นเล่นไปอะไรอย่างงี้นะครับ
僕は
นี่ wind walk มายิงเปล่าเอ้ยไม่ตัดบอลนะ
影だ。
อ้าวยิงแทรก ลงเฉย แบบว่าจะแบบจะตัดบอลปะโถ ไปครับ เราไม่ต้องทำแต้มละรอจังหวะลงจริงๆครับเราค่อยแบบหาจังหวะจริงๆแล้วเราค่อยยิงนะเพราะว่ามันไม่ลงนะ
わからないと思います。
rune 3บางทียิงโล่งยังไม่ลงนะครับอยู่ที่ดวงด้วย โดน back dunk ไป
告ってやつ。
เหมือนเราว่าเล่นเป็นตัวประกอบ support มันก็เล่นอย่างนี้แหละครับ แต่อากาชิมันยังแบบดีหน่อย เอาหักขาปาบอลโดนตบไกลไปฮะเก็บบอลไม่ถึง อ๋อพยายามประกบไว้อย่าหลุดก็พอเอาของตัวเองก็พอครับเราช่วยเพื่อนยากหน่อย เอาของตัวเองให้รอดครับ โมริยามะก็จะไม่ค่อยได้ยิงนะครับเพราะว่า บอลจะไม่ค่อยถึงมือ
邪魔すんなよ。
อาจจะโดนโอ้เขาสลบสลับตัวประกบ
楽しか
โดนตบ2
バスケ。
เฮ้ย3แต้มนะ ยิง คือตีมือนี่เราต้องกดอันตีนะครับกดอันตีให้มันวินวอล์กไปก่อนมันถึงจะตีได้ โอ้โอเคลงแล้วก็วัดที่ดวงกันอีกครับว่าจะตีไหม เหมือนอาคาชิอ่ะที่มันวัดดวงแต่ว่าอันนี้จะออกบ่อย
僕は
3แต้ม
影だ。
ตีมือไม่ตีครับ ไม่ลงสวย เราไม่ได้ไม่เป็นไรครับ โดนขอมือดัง อะไรครับแต้มตาม2แต้ม ตอนนี้เราเก็บบอลไป1 assist ไป3นะ ทั้ง2สวย
勝負はやってみなければわからないと思います。
แต้มตามขึ้นมาแล้วสบายสบาย ไงต่อปึ๊บส่งมา เปิดสีแดง หักขาไหมหักขาอ้าวจ้วงนะจ้วงนะไม่ได้
あれがいつも歩く。
แบ็คดัง โอริยามะครับผมแม่งแบบยืนดูกันแบบเล่นเลยเล่นเลยอย่างนั้นอะยืนดู
すんなよ。
แดดแดดนะครับ อ้าวยิงแสกไป1ที
僕は
ติเฮ้ยเผลอกดกระโดด
影だ。
นี่ไม่ต้องกดกระโดดครับมัน
そのパターン。
แน่ๆมันจะมีท่าเก็บแบบเมื่อกี้
まずはあんたからひねりつぶそうかな。
มันจะมี cooldown อยู่ครับ มันจะเก็บสูงได้
邪魔すんなよ。
เปิดโซนแล้ว สวย
勝たなきゃ何も面白くねえんだよ。
ผมจะดัง2ผ่านยาวๆนะฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้เล่นบ้างเลยนะ กดเขียว ปึ๊บแสกลงวะเนี่ยไม่ลงวะ สวยดีเปล่าได้ ตรง
邪魔すんなよ。
ไม่ล้มนะครับโดนเอาตูดชนอุ้ยติดอุ้ยโดนจ้วง เพื่อพยายามจ้วงคืนโอ้โหโดนดังสอง
宣戦布告ってやつさ。
อะไรเพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น มีเวลาอยู่ครับ2 นาที
邪魔すんなよ。
แอดแดด ครับคืนเราก็เสร็จคืนเราไม่ต้องทำแต้มเลย
勝負はやってみなければわからないと思います。
เราเล่นชิวๆนะ ตัวเราเหมือนเอามาเดินเล่นอะ เอามาเดินเล่นเฉยๆ
僕は影だ。
นี่เก็บบอลเนี่ยอันติเก็บบอลเอ้าเผลอยิงอะโอ้โห จะบอกจะรักไก่ไง โอกาสมีก็ยิงถ้าโล่งนี่น่าจะลงนะ
もう面白くねえんだよ。
ถ้าโล่งนี่น่าจะลงไปแล้ว ปึ๊บแดด แดด
出すよ。
ตกไปถึงคุณโกรธตัวเล็กเกินนะ
誰にも止められない。
อาจจะใส่รูสตีลดีกว่านะ แต่ว่าถ้าไปใส่บล็อกเงี้ยนี่ไงโล่งอะโล่งก็โดนดิ
この試合、絶対
โล่งก็โดนดิครับ3
勝ちたいです。
แต้มมาแล้วลูกแรกไงโคตรเท่
あの子のために戦う。
ยิง3ได้ด้วย ในเรื่องยิงแต่2นะ
すんなよ。
ในเกมยิง3เลย แต่ไม่แม่นเลยไม่แม่นนะ
勝負はやってみなければわからないと思います。
ที่ลองมาจากหลายๆตานะไม่ค่อยแม่นนะ
僕は影だ。
โอ้นี่ผมกดผิด ผมไปกดปล่อย ulti เวลาแบบ
邪魔
ถ้าเราเข้าโหมด wind walk อยู่ครับ แล้วเราไปกดแบบไปกดประกบอะไรอย่างเงี้ย มันจะหลุด ulti เลยครับ เป็นไงโล่งเฉย
絶対
โล่งเฉย
勝ちたいです。
โล่งแบบงงๆ ได้2ลูก
僕は
โล่งเป็นลงครับ
影だ。
ああ、もうこれ以上無理だ。
แต่ก็ถือว่าตอนนี้ดวงดีอยู่ เพราะปกติมันไม่ค่อยลงนะ นี่ผมเริ่มเข้ามาช่วยข้างในแล้วครับ เพราะว่าเห็นข้างในเริ่มตบไม่ค่อยได้ฮะ ก็มีหลุดไปบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มเข้ามาช่วยซ้อน ผมก็ยังตบไม่ได้ด้วยเหมือนกัน ไอ้ดังโดนเก็บอะไรเก็บบอลได้
勝負はやってみなければわからないと思います。
เรามันตัวเก็บบอลอยู่ละ มาครับแต้มห่าง6แต้มแล้วโดน3แต้มเราไป2ลูก assist ไป7เก็บบอลไป4แล้วนะ สวยครับ เก็บบอล นี่
勝負はやってみなければわからないと思います。
ถ้าเก็บบอลไม่ออกสงสัยคูลดาว
すいません。
เปิดโซนครับขึ้นไปนี่ส่งกลับมา
適当にパスもらえませんか？
คอมนี้ก็โหดอยู่นะ ส่งไปส่งมาอย่างเงี้ย แล้วคุโรโกะเบิ้ลบอลได้ มันแสกแม่งเลย เก็บ stack เอ้ยโดน steal ปึ๊บ1นี่ถ้าเก็บบอลออก เก็บไป6แล้วครับ แล้วเก็บบอลไป 6แล้ว
僕は影だ。
ไม่ตัดบอลเลยนะครับ เล่น rune 3มันก็ตัดบอลยากเหมือนกันนะ มันอยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่ค่าคุมเกมอยู่ที่ดวงอะไรเงี้ย แบบปกติมันเพิ่มเยอะก็จริงแต่มันก็แค่ว่าจะออกครับ
邪魔
เดี๋ยวไปดูอีกตาหนึ่ง
勝負ってのは勝たなきゃ何も面白くねえんだよ。
ตานี้มันจะไม่ค่อยตัดบอลนะ โอ้โห โดนจนได้ทำแต้ม เรียมามี ulti หรือเปล่าทั้งเกมแล้วนะ อาจจะต้องมีแล้วหรือเปล่า นี่เรายิงรัวๆเลย เรายิงรัวๆเลยเราโยนเกมละ เรามี ulti ที่โดนนะ
その代わり勝ったら
แต่มีแต่เพื่อนตบได้ไง
勝負はやってみなければわからないと思います。
สวยนี่แล้วยิงต่อเลย โยนเลยตี ส่งสวยครับ
勝負ってのは勝たなきゃ何も面白くねえんだよ。
เหลือ2วิ ชนะละสบายสบาย มาฮะตานี้ ผมเล่นในโหมดศึกสุดยอดเลยนะตานี้ผมเล่นในโหมดศึกเลยนะครับฝั่งเราจะเป็นถ้วยแดง2คนถ้วยม่วง1คนเป็นคิเซทำแต้มนะครับส่วนฝั่งเขาก็เป็นมีแรงโซนนะแรงถ้วยแดงแล้วก็เป็นแรงถ้วยม่วงนะครับเป็นคิเซ1แล้วก็เป็นสกุระอิตามด้วยโอซุโบะนะครับทีมเราก็จะมีเป็นมุราสกิบาระนะฮะแล้วก็คิเซครับผมก็มีหน้าที่เหมือนเดิมเก็บบอลนะครับซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ได้ทำแต้มนะครับหมายถึงทำแต้มแบบ3แต้มครับ
今の俺は誰にも止められない。
เพราะว่าผมเล่นตอนนี้ผมเล่นรูนพลังงาน ก็คือพลังงานจะมาอ้าวทำไมเพื่อนมาอยู่นี่ ก็คือจะเล่นรูนพลังงานนะพลังงานมาบ่อย
無駄っすよ。
นะ
今の俺は誰にも止められない。
พลังงานมาบ่อย ไม่เป็นไรครับโดนเปิดไป2แต้ม เดี๋ยวคิเซ1นะครับ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะ
勝負はやってみなければわからないと思います。
คิเซ1แม่งคล้ายๆรู้เขาว่า2อ่ะอีกฝ่ายหยิบตัวเก่งมาตัวมันก็เก่งอะไรเงี้ยท่ามันโกอะไรเงี้ยอุ้ยล้ม
楽しかった。
รูนฟ้าไม่ได้ใส่คุมเกมไง มันก็เลยแบบโดนหักได้ อุ้ยลงเนี่ยไม่ลง
僕は
วินวอล์ก
影だ。
ตัดบอลไหม ไม่ตัดว่ะ เรารูนพลังงานนะผมใส่รูนพลังงานแล้วอันติมันมาบ่อย
思ったより全然食らい
ここから残り
วิ่งเก็บบอลไม่
俺の
ついてるっすね。
เป็นไร
全てをかけて。
นี่เก็บบอลเก็บบอล ปึ๊บอ้าวโล่งยิงเลย2แต้มครับ
この試合
เนี่ยคุโรโกะมันยิง 2แม่นครับถ้าปลุก6นะ
絶対勝ちたいです。
ยิง2แบบในท่าเนี้ย มันแม่นมากครับมันก็แม่นพอตัวโล่งก็คือลง
僕は影だ。
ไม่ตัดเลยวะ รูนผมก็ยังไม่เต็มด้วยไอ้รูนใหญ่ครับอีกขั้นหนึ่ง 1% นี่น่าจะเห็นผลอยู่
俺は負けねえっすよ。
นะครับ4-4เราเข้าใจนายเราก็กันไม่ค่อยเป็น ปึ๊บส่งมา
すいません。
เบิ้ลไป
適当にパスもらえませんか。
แดดยังไงไม่มีพรไหมเนี่ยเหมือนไม่มีบอลสีแดงนะไม่มีหักขา ไปดังไป
勝負はやってみなければわからないと思います。
แต่นึกว่าจะโดนตบนะเมื่อกี้แล้วก็คอยสกรีนให้เพื่อนเล่นนะ ช่วยดักชนให้ ดักสอง ก็พยายามจะช่วยดักชนไว้ฮะ ส่ง ปั๊บ เพื่อยังไงทำไมเพื่อนแดดหนึ่ง
僕は影だ。
俺は誰にも止められない。
ทำไมเพื่อนแดดแค่หนึ่ง สวยมุรสกิบาระนี่ตบโหดนะเนี่ยทีมเราเนี่ย ปึ๊บปั๊บยังไงเอ้ยทำไมเพื่อนไม่เล่นล่ะเล่นสิเพื่อน เพื่อนกดผิดเอาดังไม่ลงโถ เพื่อนกดผิดเหรอหรือยังไง แล้วทำไมเพื่อนมันประกบกับเราอีกแล้ว
誰にも止められない。ここから残り
โดนเลย เอ้ยเหมือนคีเซเราเล่นแปลกๆนะฮะ
俺の全てをかけて。
พยายามเหมือนกับว่าเหมือนจะพยายามเล่นท่าอะไรสักอย่างแต่เหมือนเล่นไม่ติดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เปิดเขียวขึ้นมาแบ็คยิงไม่ได้ครับส่งคืน ก็ถือว่าโอเคนะครับที่
勝負はやってみなければわからないと思います。
รู้ว่าทำไม่ได้ก็ส่งคืนครับอันนี้รู้พอรู้แต่ว่า <laughs> หลายช็อตก็น่าจะทำไปเลยนะ รอเก็บบอลอยู่
僕は影だ。
ไม่ตีมืออีกแล้วไม่ตัดบอลด้วย
俺は誰にも止められない。
โอ้ไม่ถึงอีก พยายามมาซ้อนนะอยู่ดีคิเซมันมาลุมกันผมเฉยเลยอ่ะ นี่กดไปก่อนเลยมันอยู่ดีมันลุมเฉยเลยครับมาทำไมไม่รู้อะ ไอ้อย่างนี้เอาแล้วก็มีนี่ท่าหักขาสีแดง ทำไมตอนแรกเห็นไม่เล่นเปิดแล้วก็
誰にも止められない。
แดดอะไรก็ไม่รู้ นี่ดักสติลไปดักชนได้นะเมื่อกี้ โดนม้วนเข้ามาหนึ่ง คือไม่กล้าเข้าด้วยดิเผื่อแบบมันส่งออกนอกอะไรเงี้ยแบบเข้าไปแล้วเบรดแล้วส่งออกอะไรเงี้ย โดน3เลยนะ โดน2ดีกว่าโดน3ครับอุ้ยลงเฉย สวยครับ
今の俺は誰にも止められない。
ทำแต้มได้ก็สวยไป ปึ๊บแดด ดับ แลมดังเลยแหละ
俺の全てをかけて。
แต่ท่าที่โกงที่สุดของคิเซร่างแรกนี่มันถ้าก๊อปนะน่าจะเป็นดัง1ดัง2 RO นั่นแหละ RO โซนอะ ดังไว ขึ้นไปดังสวย
勝負はやってみなければわからないと思います。
หรือว่าหลอกได้ดีนะเปิดสีม่วงทำท่าจะเป็นหลอกทอยแฮมเมอร์ครับเราเบิ้ลไปเป็นดังธรรมดา
僕は影だ。
ไม่ตัดบอลเลยอ่ะฮัลโหล
誰にも止められ
สวย
思ったより全然食らいついてるっすね。
เก็บบอลอย่างเดียวไม่เป็นไร เก็บไม่อย่างเดียวอะ steal ไม่มี อุ้ยแล้วทอยเพื่อนแสกโอ้แต่เป็น2แต้มนะ
丸くな
ทีนี้ว่า3แต้มปะโถ แสก2แต้มไป
僕はピンチって影だ。ちょっと燃えません？
อุ้ยล้ม ล้มเฉยนะปกติไม่ค่อยล้มด้วยแต่นี่ถือว่าเพื่อนทำถูกนะครับเข้ามาซ้อนทำได้ดีครับลูกนี้
もうらい。
อุ้ยไกลไปเปล่า เพื่อนทำแล้วนะยิงโล่งเอาโล่งเฉย เป็น Phantom Shoot นะครับ Phantom Shoot 3แต้ม ไม่ค่อยได้ใช้ในท่านี้โดนตบเอ้ยไม่ใช่โดนรบกวนบ่อย
今の俺は誰にも止められない。
เหลือ
お待たせ。
หนึ่งผ่านนะครับฝั่งนั้นเริ่มเกิดเริ่มกด question mark กัน นะฮะ เอาล้ม แต่ท่านี้โดนว่ะท่านี้มันกอบได้แม้ทีมโดน ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะกอบหรือเปล่าเอาโดนอีกเก็บบอลไปได้ด้วย
負けたくない。
ดัก
勝つ。
สวย
ここから残り俺の全てをかけて。
เอาไป เอายังไงยังไง จะเบิ้ลขึ้นไหมไม่เล่นเลยเหรอเอาท่าเสียฟรีนั่นแหละ
すいません。適当にパスもらえませんか？
เอาส่งผิด เอายังไงโอเคลง
すいません。適当にパスもらえませんか？
ส่งผิดครับส่งผิด เหลือ10 วิผมยังไม่ตีมือเลยอะ ดวงไม่ดีเลยครับ
僕は影だ。
ตีหน่อยดิ เนี่ยไม่ตีครับเอาฝั่งนู้นโยนแล้วเอาตัดบอลเนี่ยตัดบอลตัดไว้ต้องกันตีด้วย
勝負はやってみなければわからないと思います。
ยิงโล่งสวย เอาคิเซโยน
勝負はやってみなければわからないと思います。
คิเซทีมนู้นโยนแล้วครับ คิเซทีมนู้นโยนแล้ว ก็ยังเล่นอยู่เลย
僕は影だ。
สวยอันตีอยู่ผมเก็บบอลได้ คือเวลาอยู่ในอันตีครับมันจะเก็บบอลได้ดีครับ
勝負はやってみなければわからないと思います。
มันจะแบบวิ่งไวนะอันตีอ่ะกดแล้ววิ่งไว
僕は
โอ้โหอู้สวย
影だ。
สวยครับ นี่จ้วงสวยครับ ไป ยิงไหม ไม่ยิงเหรอยิงเองแม่งเลยโล่งอันนี้รูปพลังงานนะดูดิโล่งไม่ลงนะครับ
必要なプライドは
อันนี้คือรูปพลังงานผมถึงบอกว่ามันไม่แม่น เนี่ยโดนรบกวนไม่ลงครับ ไม่ได้ใส่รูนสาม อุ้ยเผลอโดดโดนเลย เผลอโดดครับ แต่ว่าถือว่าตัดบอลไหมมันก็มีตัดบ้างครับแต่ว่ามันก็ ตบตัดได้ดีกว่าไม่ปลุกครับ
すいません。適当にパスもらえませんか？
ซึ่งในคลิปอาจจะแบบ เนี่ยโล่งโล่งก็ไม่ลงเนี่ยไม่ได้ใส่รูนสาม